สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านพร้อมที่ดิน 2 ไร่ครับ ติดถนนเส้นแก้งคร้อหนองสัง ที่ดินแปลงนี้ห่างออกจากตัวแก้งคร้อแค่ 4 กิโลเมตรครับ ออกมาจากตลาดหนองไผ่ไปทางบ้านหนองสังครับ อันนี้ก็คือบ้านเลยบ้านซำมูลนาคมานิดนึงครับ นะครับ อยู่ติดกับบ้านสวยๆหลังนี้เลย ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 2 ไร่ครับ ด้านหน้าติดถนน 80 เมตรครับ ภาพถ่ายทางอากาศและรูปโฉนดเดี๋ยวผมลงให้ดูครับ เนื้อที่สวยมาก 2 ไร่เต็มๆ อาจจะได้บ้านและโกดังนิดหน่อยนะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าคุณแม่แกไม่ได้มาตัดหญ้า ผมก็เลยเข้าทางนี้ แต่ว่าผมบินโดรนภาพถ่ายทางอากาศไว้แล้ว ภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็รูปโฉนดเดี๋ยวผมลงไว้ในวิดีโอที่เป็นช่อง YouTube นะครับ ถ้าใครเข้าไปดูก็ช่อง YouTube ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศได้เลยครับ เนื้อที่ 2 ไร่ติดถนนลาดยางเส้นแก้งคร้อหนองสังนะครับ ด้านหลังก็จะชิดกับกำแพงบ้านหลังนี้เลยนะครับ เนื้อที่เต็มพื้นที่ ก็จะได้โรงครัว มีน้ำบาดาล แล้วก็ได้เหมือนคล้ายๆเป็นร้านค้า เป็นโกดังร้านค้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าติดถนนเนี่ยครับ แต่ว่าภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็รูปโฉนดเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่แกไม่ได้มาทำความสะอาดก็จะรกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้จะเข้าทางนี้เลยครับ ประตูใหญ่ แต่ตอนนี้ผมมาเข้าตรงนี้เพราะว่าอยู่ข้างบ้านเขาตัดหญ้าเนี่ยครับ ใครสนใจอยากได้ที่ติดถนนทางไปหนองสังครับ ห่างจากตัวแก้งคร้อแค่ 4 กิโลครับ ใครอยากได้ติดต่อมาเลยครับ 0942653530 หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเป็นวิดีโอก็ดูในช่อง YouTube ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศได้เลยครับ ย้ำพิกัดอีกทีก็คือบ้านซำ ทางที่จะไปบ้านหนองสังครับ ติดถนนทางหลวงเส้นแก้งคร้อไปหนองสังนะครับ ห่างจากตัวแก้งคร้อแค่ 4 กิโลเมตรครับ ขี่มาจากแก้งคร้อจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สวยๆเลยครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับ 0942653530 โอเค ขอบคุณครับ